ฮัลโหลทุกคน วันนี้เจ๊หมูมาชวนทำเมนูวันคริสต์มาสที่จะถึงกันจ้ะ เป็นเมนูขนมหวานง่ายๆ เครปชาเขียวสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ สีสันเขียวแดงสวยงาม รสชาติชาเขียวเข้มข้น ครีมหอมละมุนลิ้น ที่สำคัญทำง่ายๆได้ทุกบ้านอย่างแน่นอน ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเริ่มกลับมาอีกแล้ว เราก็คงไม่ได้ออกไปเที่ยวสังสรรค์ข้างนอกแน่เลย เดี๋ยวเลยฝึกทำเค้กไว้ทานฉลองวันโอกาสดีๆที่บ้านกับลูกๆหลานๆนะจ๊ะ ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกทำแป้งเครปชาเขียวก่อน ตอกไข่ลงในภาชนะผสม ตามด้วยเกลือ น้ำตาล ตีส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน ขั้นตอนนี้ตีให้น้ำตาลละลายเลยนะ เมื่อละลายดีแล้วใส่น้ำมันพืช ตีส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเทแป้งเค้กลงในตะแกรง ตามด้วยผงชาเขียว ผงฟู แล้วก็ค่อยๆเคาะตะแกรงให้ส่วนผสมเข้ากันนะจ๊ะ ทำแบบนี้เพื่อให้ได้เนื้อแป้งที่ละเอียดเข้ากันดีนั่นเองจ้ะ เรียบร้อยแล้วตีส่วนผสมให้เข้ากันนิดหน่อย ไม่ต้องกลัวว่าจะหนืดเกินไป เทนมสดลงไปได้เลย ระหว่างเทคนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เมื่อคนจนส่วนผสมละลายเข้ากันดีแบบนี้นำไปกรองใส่ตะแกรงค่ะ ระหว่างกรองใช้ไม้พายช่วยปาดให้เครปชาเขียวออกจากตะแกรงได้ง่ายขึ้นได้เลยนะ เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่กรองก็จะไม่ได้ส่วนผสมเครปที่เนียนนั่นเอง มาต่อที่ครีมละมุนกันจ้ะ เทวิปปิ้งครีมลงในภาชนะผสม ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง กลิ่นวานิลา จากนั้นใช้เครื่องตีให้ขึ้นฟอง ขั้นตอนนี้ตีจนกว่าจะได้เนื้อวิปปิ้งครีมที่เนียนละมุนแบบนี้เลยนะ เรียบร้อยแล้วเตรียมไปทำเครปกัน ตั้งกระทะรอให้ร้อน จากนั้นเทเครปชาเขียวลงไปในกระทะเลย ค่อยๆหมุนกระทะให้แป้งเครปชาเขียวกระจายเป็นแผ่นใหญ่นะจ๊ะ ทิ้งไว้สักพักให้แป้งสุก แล้วก็พลิกอีกด้าน ทำแบบนี้ไปจนครบเลยนะจ๊ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเรามาประกอบเครปกัน วางแป้งเครปชาเขียวลงก่อน จากนั้นทาวิปปิ้งครีมที่ทำไว้ลงไป เดี๋ยวจะทาไปแบบฉ่ำๆเลยนะจ๊ะ วิปปิ้งครีมสูตรนี้จะรสชาติเบาไม่หนัก ทาเยอะๆก็ไม่เลี่ยนจ้ะ จากนั้นโรยสตรอเบอรี่ลงไปหน่อย มากน้อยตามชอบเลยนะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกชั้นเลยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วเดียนจะโรยด้วยผงชาเขียวด้านบน โรยไปให้ปิดเนื้อเครปด้านบนให้หมดเลยนะเพื่อความสวยงาม จากนั้นวางสตรอเบอรี่ลงไปตรงกลาง สีสวยตัดกันดีมากเลยเถอะ โรยผงไอซิ่งลงไปนิดหน่อย เท่านี้ก็เรียบร้อยจัดเสิร์ฟเลยจ้า พร้อมจอยค่ะเมนูขนมหวานสำหรับเทศกาลคริสต์มาส เครปชาเขียวสตรอเบอรี่ สวยงามน่าทานแบบนี้วิธีทำไม่ยากใช่ไหมจ๊ะ ที่สำคัญทำเองแบบนี้กินไม่หมด เก็บใส่ตู้เย็นทานได้อีกตั้งหลายรอบคุ้มมากๆ เรียกลูกๆหลานๆมากันได้เลย จะต้องชอบอย่างแน่นอน จดสูตรทำตามเดียนได้เลยนะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า